Triple D Danger ครับกับกรป้องวุฒินะครับ Triple D Danger สีฟ้า
โอ้
กรป้องวุฒิสีแดงนะครับ เป็นการแข่งขันในรูปแบบ
ทำไมไม่คิดแฮะ แต่ก็เอาคุณทีก็มาครับ
ตอนป้องวุฒิสีฟ้า
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ เรียบร้อยครับ โดนไปก่อน
Triple D สีแดงนะครับ
โอ้ยังยังโอเคครับตอนนี้ไม่น่า
เป็นการแข่งขันแบบ no move นะครับ
ยาก หรือว่ามันคือ
no move ทำไมมัน
โอเค
move ได้อะครับ
เรียบร้อย
อันนี้อันนี้
ไหม ยังครับ เจ็ดร้อย damage
อ๋อโอเคครับ ซูมนะครับ ซูมนะครับ
เอาละครับวันนี้อาจจะค่อนข้างเสี่ยงเล็กน้อย
น่าจะเป็นทวีปยุโรปอีกแล้วนะคะส่วน
แต่ว่าตอนนี้
อืม
เยอรมัน
โอ้โห
จากต้นไม้เนาะ
นี่
ลักเซมแล้วก็มีฮอลแลนด์ด้วยโอ้แต่สีฟ้าไป
ลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์กค่ะส่วนสีแดงเยอรมันค่ะแล้วเหมือนเหมือนเขาลังเลไป
ตีกลับมาได้ครับ
แต่ว่าทางสีแดงมีไปข้างบนอยู่เหมือนกันนะหนึ่งหนึ่งคน
โอ้
และเรียบร้อยครับโอ้โห
และเป็น ลักเซมเบิร์กค่ะ
ดอกแรกก็ฟาดไปเจ็ดร้อยแล้วฮะ
อือฮึ
โอ้โหโอ้แต่ป้ายอย่างนี้มัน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 กลับด้านเหรอครับนั่นอะเมื่อกี้ทำไมรถยนต์มันอยู่อย่างเงี้ยอ่าครับ วิเคราะห์ดวงอาทิตย์แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ขวัญ
โอ้ เอาละครับ เคร่งเครียดฮะ
คือจริงๆดวงอาทิตย์นะคะเป็นอยู่ทางตะวันออกค่ะซึ่งซึ่งจริงๆแต่ว่าถ้าลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็น
ใช่ใช่ไหม เอาละครับตอนนี้เหมือนมีคนกำลัง
น่าจะ
เสา
ตองกิ้งฮะ
เสาอเมริกาใต้ไหมครับหรือเซาท์แอฟริกาใต้อ๋อโอเคเฮ้ย
อเมริกาใต้
โอ้มีแอบส่องด้วย
หรือไทยครับเนี่ยรถไฟอย่างนี้
มีแอบส่อง
โอ้แต่ไทยไม่น่ามีถนนอย่างนี้ฮะ
โอ้ สามร้อย damage ฮะ
เอ้ยหรือนี่คือไอ้นี่ป่ะไอ้ Forrest Gump อะ
ลาสิบเอ็ดครับ
ที่วิ่งข้ามอเมริกา
รถไทย ไอ้ลาว
ความแม่นนะครับตอนนี้
เอ้ยเวียดนาม
แต่ทั้งคู่ตอนนี้ สีฟ้านี่คือเลือกทาง
เออ
โอ้แต่เหมือนสีแดงเขามีไปทางแอฟริกาด้วยค่ะ
อเมริกาใต้แล้ว แอฟริกา
อืม
ครับก็
แต่เหมือนสีฟ้าเขาเน้นแบบกระจุกแต่อันนี้แบบอ่ามาไต้หวัน
ครับเช็กอาร์เจนตินาบราซิลคำตอบคือ
อาจจะ
อาร์เจนตินานะครับอ่าอีกดอกหนึ่งโดนไป
โอ
ผัด้กันแลกหมัดเลยครับ
จี จี ฮะ โอ้